สำหรับที่เห็นอยู่นี่ก็คือทางขึ้น ทางขึ้นไปพระอุโบสถ แต่ยังไม่ได้เสร็จดีเท่าไหร่ดอกยังไม่ได้ตั้งบัวหัวเสาแสงสว่าง อันนี้คือดอกอ ดอกอะไรล่ะ ดอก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 อะไรน้อยนะ ดอกอุไรทอง แต่บางต้นมันคือจิตตายวะ อย่างเช่น ต้น สงสัยมันน้ำท่วม บางฝนตกรากเน่า คือด้านหน้า ด้านหน้าเดินขึ้นมาเข้ามาเข้ามา ทำแบบหลังคาใช่แบบ ไหม้ หลังคาแบบไหม้ เสา ด้านหน้าพระอุโบสถ เข้ามา ปึ๊บ ภายใน ใส่มา ใส่เดินมาก็ พระอริยสงฆ์มีอยู่สี่มุม องค์แรก องค์แรกก็คือ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ด้านทิศใต้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด จะมีอยู่สี่มุมอ่ะ จะมีอยู่สี่มุม นี่คือภายในพระอุโบสถ ส่วนนี้ก็คือรอบข้าง รอบด้านนู้นด้านบน ท้องฟ้าวิวสวย ยันไหลมันจะมืดเพราะว่าเลยทำวัด มาพอเราส่องมันก็จะมืดนะส่องย้อนแสง ในร่องก็มีหญ้านิดหน่อย บางก็หลวงพี่ก็มาเก็บ หลวงพี่นั่นก็กำลัง รดปลูกยา ปลูกยาอะไรหลวงพี่ ยามาเลเซีย อ๋อหลวงพี่ว่าเอายาสั่ง สั่งยามาเลเซียมาปลูก ปลูกแล้วมัน ก็จะขยายละงอกขยายเต็มเนี่ย เดินที่เห็นนี่ก็ถมดิน นะ ไปร้อยยี่สิบห้ารถ ก่อนที่มันจะต่ำน้ำขังก็เลย ถม หมดไปร้อยยี่สิบห้ารถ พื้นก็เป็น แบบใช่แบบคล้ายๆหินทรายนี่ยังไงก็ไม่รู้ แต่เห็นเขามีหินที่ดินที่เขาทำกองอยู่นู้นกองอยู่ ต้นทาง อันนี้ก็ประตูขึ้น ทางทิศใต้เหมือนกัน เมื่อกี้รูปแรกองค์แรกก็คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นี่ทางลงเป็นบันไดทางลง ต่อมา อ๋อนี่ช่องที่จะเข้าไป ภายในใต้พระอุโบสถ ที่เวลา ฝังลูกนิมิต จะได้เข้าไปตรงนี้ข้างในก็จะมีมืดส่องไม่เห็น ส่วนด้านข้าง เดี๋ยวให้ดูด้านข้างกัน หินทรายมันลอกหินที่ปูไว้มันลอก หน้าต่างก็จะมีลายลายต่างๆ ต่าง มีลายต่างๆนะ มังกรอะไรเห็น หน้าต่างสวยงาม ลงสีใหม่ก็จะสวย แต่ละบานก็ ให้ดูพอถึง ต่อเอ็น มีลายสวยๆ ถามโยมหนึ่งว่าสั่งมาจาก เชียงใหม่หรืออะไรนี่นะ สั่งมาจากเชียงใหม่ แต่จำไม่ผิดนะ ลายสวยดี ต่างแต่ละบาน มีอยู่ห้าช่องอย่างที่ว่าไปบอกตอนนั้นนะว่ามีอยู่ห้าช่อง หินก็รุด จะได้ ปิดใหม่แปะใหม่แล้วดูแล้ว นู่นคือหลังคา คือหลังคา มีพระพุทธเจ้าแล้วก็มีเหล่าเทวดานะ มีพระยานาคนะ มีนางฟ้ามีเทวดานะแล้วก็ มีภาพ พระสงฆ์ ตรงนี้ ถ้ามองดูจะเห็น จะซูมให้ดูนะ ซูมให้ดู มีเหล่าพระสงฆ์มี พระพุทธเจ้า แล้วก็เหล่าเทวดา แล้วก็มีนางฟ้า พระพุทธเจ้า บนดอกบัวมีพญานาค แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างลงมาก็ ด้านล่างลงมาก็จะเป็น เหมือนนรก แต่ว่าเป็นนรกเป็นภาพเป็นนรกก็คือ มีนรกมีคนที่ตายแล้วตกนรก มีคนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ว่าเป็นสิงโตก็มี บางคน ขาวัว ตายแล้วจะกลายเป็นวัว วัวเป็นวัวตัวเป็นคน บางคนก็เป็นควายก็มีเป็นนกก็มี บางคนทำกรรมอะไรไว้ไม่รู้นี่ใส่ไหลออกมา ก็เป็นผู้หญิงก็มี นี่ เป็นภาพ บอกเล่า เรื่องราวของ คนเราถ้าทำกรรมชั่วตายไปจะตกนรก ส่วนประตู ประตูก็เป็นรูป มังกร ประตูเป็นรูปมังกร ประตูเป็นรูปมังกร รูปมังกรเป็นดอกบานคู่ พระอุโบสถถามว่าเสร็จหรือยังก็ ยังไม่เสร็จดีนะ บันไดก็เป็นหินคัด ยังไม่เสร็จดียังไม่เสร็จดีเลย บางที่มันรุดก็มีก็จะต้อง ซ่อมแซม ติดใหม่อีกนะนี่มันรุดก็มีนะที่มันรุดนี่ก็มี ด้านนี้จะเป็นเทวดา จะเป็น มังกรด้านนี้เป็นเทวดา เป็นเทวดาพื้น เป็นอุโบสถพื้นพระอุโบสถก็เนี่ยประมาณนี้ ส่วนนี้ประตูด้านทิศตะวันตก ใช้ไม้นะมุงพอดีลมมาลมพัดมาลมพัดมาก็เลยลุดไปแล้วละเดี๋ยวก็จะต้องซ่อมแซม บูรณะใหม่อีกทีนึง ต้องซ่อมแซม มันนู่นด้านนอก ข้างนอกนั่นก็คือเป็นสถานที่ ของ หมู่บ้านเขาเรียกว่าหอประชุม นี่ก็ คือต้องอ่านดูใกล้ๆว่าประวัติ ครูบาศรีวิชัย นี่เป็น รูปของเสมาก็จะใช้นี่ปิดไว้ กัน <laughs> ไม่ว่าโยมหรือลูกหรือหลานลูกหลานมาเล่นหรือจะมี สุนัข แมวอะไรวิ่งมาเดี๋ยวจะตก เข้ามาชมแล้วก็คอมเมนต์มาเด้อคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาเด้อลูกหลาน บ้านทองหลางใหญ่ของเราคนไหนที่เขามาดู คิดถึงบ้านไหม <laughs> คิดถึงบ้านบ่ อันนั้นก็โกรธ นะ โกรธอาทิ นะปู่ย่าตายายของเราแหละ ก็เลยถ่ายมาให้ดู เออโกรธอัฐิอัฐิ อันสำหรับ มุมนี้ ก็จะเป็น อ๋อหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จะมีอยู่สี่มุม ปู่มั่นภูริทัตโต มีอยู่สี่มุม พระอริยสงฆ์ มีครูบาศรีวิชัยนู่นอยู่มุมนู่นที่ถ่ายให้ดูอยู่มุมนู้น มุมนี้ก็หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เริ่มจีมืดละ <laughs> เริ่มจีมืดละเริ่มจีอันนี้ด้านหน้า นี่ด้านหน้าตอนนี้เอาต้นไอ้นี่ออกแล้ว นี่ก็คือข้างล่างยังไม่ได้ถ่ายเลยเดี๋ยวคงจะไม่ถ่ายไม่ทันเดี๋ยววันหลังจะมาถ่าย นี่ ต้นลีลาวดี มา เอานู่น เปิดไฟกลางคืนความงาม อ่าเดี๋ยวเอา กลางคืนมาให้ดูนิดหนึ่งก็ได้ กลางคืนนี่ภายในเด้อนี่ภายในพระอุโบสถตอนกลางคืน นี่หลวงพี่เปิด ไฟหลวงพี่จะมานั่งสมาธิ ตอนนี้หลวงพี่พระท่านเข้ามา ก็เลยเอาภาพมาให้ดู นี่ภายในเด้อเนี่ย นี่หลังคา หลังคาภายในก็ใช้ ไม้ ทำเป็นฝ้า ไฟอยู่ตรงไหนบ้างนี่โอ้ ไม่รู้มีไฟ เดี๋ยวดูกันเด้อ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนน่าจะอยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ตรงนี้ โอเค ได้ภาพแล้ว โอ้นี่ภายในพระอุโบสถ สวยงามเลยเปิดไฟให้ดูกลางคืน ไฟโชว์มีอยู่ หนึ่งดวงสองสาม แล้วก็ ด้านหน้าก็เป็น พระประธาน พระประธาน ด้านหน้าเป็นพระประธานแล้วก็นี่ไฟ งามนี่ ไฟประดับด้านข้าง หนึ่งสองสามสี่มีอยู่สี่ดวงกัน ไฟประดับด้านข้าง นี่แต่ฝั่งนี้บ่ติด ไฟประดับด้านข้างเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน อ๋อติดละ เปิดสวิตช์นี่ไฟก็ด้านข้างสอง สองด้าน ภาพมาให้ดูตอนค่ำ ถ้ามองไปข้างนอกก็โน่น มองไปด้านนอก สีก็จะเปลี่ยนไปสีข้างนอกข้างใน พื้น ก็ปูด้วย หินอ่อนหรือหินแกรนิต พื้นปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนนี้ก็คือพระประธาน คือพระประธานโมทนาบุญ นำกันเด้อญาติโยมอธิษฐานขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บอโรคยาปรมาราภาความไม่มีโรคเป็นราบอันประเสริฐ นี่แหละสิ่งที่ต้องการที่สุดของ คนเราทุกวันนี้ตอนนี้นะ มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็บ่มีความหมายหรอกถ้าร่างกายบ่แข็งแรงถ้าร่างกายขี้โรคฉะนั้นเห็นแล้วก็อธิษฐานนะโยมเด้อ วัดทองหลางใหญ่ ก็เลยเก็บภาพมาให้ดู ภายในงามแต่ยังไม่ได้เซ็ตดีหรอก ยังไม่ได้เซ็ตเรียบร้อยยังมีพวกประตูหน้าต่างวางอยู่ หลวงพี่ท่านก็เข้ามาปฏิบัติธรรมในนี้